Animals. animal Oh. แกไปกู้ทานตัวคล้ายกันเลยช่วยลูกม<ร>ีทั้งเต้มแผ่นไว Terima kasih. Terima ฟิตคุณครูจะเขียนว่า F I S S ฟิเท่าตัปลาแล้วให้นักเรียนร้องวิ่งหม่ฟิตให้ว่าปลาด้วยเขียนสัตว์อะไรให้ว่าสัตว์ชนิดนั้นลงไปด้วยเพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามันคือตัวอะไรเป็นสัญลักษณ์ว่ามันคือตัวน,นี้โอเคไปดูเรยดี Bye-bye, Kyle. หัวหน้าบอกคำพังเารพก่อน